ขอให้ทุกคนทุกท่านจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเราให้ต่อเนื่องให้ชัดเจนกันสักนิดหนึ่งก็ยังดีดีกว่าไม่ได้ทำ นั่งตามสบายวางกายให้สบายวางใจให้สบาย ไม่ต้องประนมมือฟังไปด้วยโน้มสำเนียกไปด้วย ลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆสักสองสามเที่ยว การสูดลมหายใจยาวๆผ่อนลมหายใจยาวๆกายของเราก็จะสบายขึ้นเยอะ ใจของเราก็จะสงบตั้งมั่นขึ้น ความรู้สึกสัมผัสของลมหายใจที่วิ่งเข้ากระทบปลายจมูกของเราก็จะชัดเจน เราพยายามสร้างความรู้ตัว ตั้งแต่ยังไม่ได้ลุกจากที่ตั้งแต่ตื่นขึ้นเราสร้างความรู้ตัวรู้สัมผัสของลมหายใจ เข้าออกให้ต่อเนื่องให้เชื่อมโยง จะลุกจะก้าวจะเดินก็มีความรู้ตัวทั่วพร้อม ลึกลงไปเราก็จะรู้ลักษณะของใจรู้ความปกติของใจ รู้ลักษณะการเกิดอาการเกิดของใจ สติกับใจก็จะเป็นคนละส่วนกัน แต่เวลานี้ เราไปมั่นหมายเอาตัวใจว่าเป็นสติปัญญาเป็นความคิด อันนี้ก็เป็นความคิดแต่เป็นความคิดในทางโลกีเป็นความคิดระดับปัญญาโลก เรามาสร้างปัญญาธรรมมาสร้างผู้รู้เข้าไปอบรมใจของเราอยู่ตลอดเวลาอยู่คนเดียวเราก็อบรมใจของเราอยู่หลายคนเราก็อบรมใจของเรา ท่านถึงบอกว่าให้เจริญสติเป็นเพื่อนใจ ก็จะมีความสุขเห็นเหตุเห็นผลชี้เหตุชี้ผล ละอกุศลเจริญกุศลอะไรที่จะเป็นบุญอะไรที่จะเป็นประโยชน์เราก็ทำ ประโยชน์ใกล้ประโยชน์ไกลประโยชน์สมมุติประโยชน์วิมุตติ แต่เราต้องรู้ลักษณะของใจให้ชัดเจน ตามทำความเข้าใจ กับใจภายในกายของเราให้ให้ชัดเจน ชี้เหตุชี้ผลให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็น เรารู้จักวิธีการแนวทางเราพยายามดำเนินพยายามทำให้ถึงจุดหมายปลายทางกัน อย่าพากันปล่อยวันเวลาทิ้งเสียดายเวลาทุกคนเกิดมาก็มีบุญอยู่แล้ว มีบุญมีบารมีอยู่ในระดับหนึ่งการสร้างสะสมคุณงามความดี ก็มีอยู่ในระดับหนึ่ง แต่การเจริญสติเอาสติปัญญาไปใช้ เอาไปชี้เหตุชี้ผลตรงนี้จะทำกันไม่ค่อยจะได้ต่อเนื่องกันได้เท่าไหร่ บางทีก็ทำแบบ ได้บ้างไม่ได้บ้างก็พยายามทำก็จะค่อยสร้างสะสมไปเรื่อยๆจากน้อยๆไปหามากๆเราไม่เข้าถึงวันนี้วันพรุ่งนี้เราก็ต้องเข้าถึงไม่เข้าถึงพรุ่งนี้เดือนนี้เดือนหน้า ไม่เข้าถึงจริงๆก็จะไปต่อเอาภพหน้าอย่าพากันประมาท ความประมาทนั่นแหละ เป็นรังแห่งความทุกข์เลยทีเดียว เราพยายามมาแก้มาแก้มาไขมาปรับปรุงตัวเราแก้ไขตัวเราขณะที่ยังมีกำลังยังมีลมหายใจอยู่ เรื่องการปฏิบัติธรรมปฏิบัติตัวเราเป็นเรื่องของเราไม่ใช่เรื่องของคนอื่น ส่วนมากก็มีแต่เรื่องของคนโน้นเป็นอย่างนั้นคนนั้นเป็นอย่างนี้เอาเรื่องภายนอกมาทับถมดวงใจของเรา เรามาแก้ไขใจของเราคลายกิเลสออกจากใจของเราสำรอกกิเลสต่างๆออกจากใจของเราเป็นเรื่องของเรา เราเข้าใจรู้จักทรัพย์ภายในมีทรัพย์ภายในเป็นที่พึ่ง ความว่างความบริสุทธิ์ความหลุดพ้น นั่นแหละคือเครื่องอยู่ของใจ สติปัญญาไปทำหน้าที่แทนทุกเรื่องอยู่กับสมมุติก็ทำความเข้าใจสมมุติเราหนีสมมุติไม่พ้น เราอยู่กับสมมุติร่างกายของเรานี่แหละก้อนสมมุติจะหนีไปไหนก็เราก็แบกก้อนสมมุติก้อนนี้ไปด้วย เราก็ต้องทำความเข้าใจกายของเราก็ยังอยู่เกี่ยวเนื่องอีกเกี่ยวเนื่องกับปัจจัยสี่เกี่ยวเนื่องกับโลกธรรมเกี่ยวเนื่อง กับ ทุกๆคน เราก็ยังให้อยู่ด้วยปัญญาบริหารด้วยปัญญาทำด้วยปัญญาเราก็จะมีความสุขยืนเดินนั่งนอนให้เป็นแค่เพียงอิริยาบถ การฝึกหัดปฏิบัติใจต้องเป็นบุคคลที่มีความเพียรเป็นเลิศ มีความขยันหมั่นเพียรมีความรับผิดชอบมีความเสียสละมีความอดทน มีความกตัญญูมีสัจจะ อย่างยิ่งยวดเลยทีเดียวก่อนที่จะขัดเกลากิเลสออกจากใจของเราได้หมด กิเลสนี้มีมาทีหลัง ใจนั้นบริสุทธิ์เดิมอยู่เดิมใจตัวก่อนตัวตัวต้นเหตุมีความบริสุทธิ์ แต่เขาไม่รู้ความเป็นจริงเขาเลยเกิดทั้งเกิดด้วยหลงด้วยยึดด้วยสารพัดอย่าง เราถึงได้มาเจริญสติไปขัดไปเกลาไปเอาออกให้กลับคืนสู่ความบริสุทธิ์เหมือนเดิม ไม่ได้ไม่บริสุทธิ์วันนี้พรุ่งนี้เดือนนี้เดือนหน้า ถ้าไม่บริสุทธิ์จริงๆก็จะไปต่อเอาภพหน้าก็ต้องพยายามกันเอาสร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออกให้เชื่อมโยงให้ต่อเนื่องกันสักนิดหนึ่งก็ยังดีดีกว่าไม่ได้ทำนะ <coughs> พากันไหว้พระพร้อมๆกัน พากันไปศึกษาทำความเข้าใจให้รู้ทุกอิริยาบถ